พวกผมก็เขียนตัวอย่างให้ดูทั้งหมดนะว่า 1.1 นั้นวาระการประชุมกับสรุปจำนวนครั้ง ก็ให้ตอบเหมือนตารางหรืออาจจะมากกว่าตารางนี้ก็ได้ แต่ให้ตอบในไฟล์ PowerPoint ทุกข้อต่อไปนี้ท่านจะนำเสนอเป็น PowerPoint แล้วคณะกรรมการอยู่ข้างล่างจะซักถามขึ้นมา ท่านต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับ เอกสารนั้นเตรียมด้านที่1เป็นข้อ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 ไว้ ท่านต้องการข้อไหนหยิบข้อนั้นมา ในขณะเดียวกันนำเสนอ ถ้าผู้นำเสนอมีพิรุธในการนำเสนอท่านจะจี้ทันที นั้นท่านนำเสนอให้เนียนให้เหมือนกับว่ารู้ นะครับ หรือต้องรู้จริงๆถึงจะนำเสนอได้ ทีนี้ในภาพตัวหนังสือนี้เนี่ยผมจะ อาจจะสลับกันมาดูข้อ 1.1 ใน PowerPoint ครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีการประชุมเกี่ยวกับงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ให้เก็บ1ครับวาระการประชุม เราประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาประชุมผู้ปกครอง ประชุม ครูประชุมหัวหน้าหมวดต่างๆ ประชุมแต่ละกลุ่มสาระ ถ้ามีวาระเกี่ยวกับสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนให้เก็บไว้ ไม่ใช่ว่าวาระแจ้งให้ทราบ การประชุมอันนี้ก็วาระแจ้งให้ทราบ วาระแจ้งให้ทราบ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คำว่าวาระท่านต้องระบุให้ชัดเจนว่าวาระเนี่ยเราพูดเรื่องอะไร เช่นประชุมคุณครูเนี่ยเราประชุมวาระนี้มันมีวาระอะไร อย่างเพื่อศึกษาที่เรื่องนี้คุณครูมีวาระการประชุมไหม ได้เสนอในที่ประชุมไหมครับเครือมาน้อย ผมถามก่อน หรือใครเลือกเลย แต่ละกลุ่มสาระในการทำแผนบูรณาการแต่ละกลุ่มสาระมีการประชุมกันไหม และถ้าประชุมได้มีวาระหัวข้อว่าวาระเพื่อทำแผนบูรณาการ วาระเพื่อ วาระเพื่อวาระเพื่อต้องใส่ชื่อวาระให้ชัดเจนนะครับ อย่าใส่แจ้งให้ทราบ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบ ไม่ใช่ ซึ่งว่าไปศึกษาสงเคราะห์ธวัชบุรีน่าจะทำรู้ดี ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาก็แจ้งให้ทราบ ประชุมผู้ปกครองก็แจ้งให้ทราบ จะไม่มีอย่างนั้นนะครับ 2 เก็บลายมือชื่อผู้เข้าร่วมประชุม ลายมือชื่อผู้เข้าร่วมประชุมเราจะเอาเก็บไว้ทำไมเพื่อตอบโจทย์ข้อนี้ครับ ในตารางนี้เขาจะมี ประชุมใครกี่ครั้งกี่ครั้ง แล้วก็มีลายมือชื่อ เพราะฉะนั้นในไฟล์ที่เป็น PDF นี้ให้คุณครูตอบตามรายละเอียดที่พวกผมได้ขีดได้เด็ดได้ทำให้เป็นตัวอย่าง อย่าสงสัยให้มาก ถ้าไม่ตอบตามที่แดดเป็นตัวอย่างนี้ท่านไม่มีคะแนนแค่นั้นเอง ท่านต้องหาคะแนนมาใส่ตามที่รายละเอียดนี้ให้ได้ นะครับ ซึ่งมันมีเยอะพอสมควร เมื่อท่านมีวาระการประชุมของคณะกรรมการต่างๆเสร็จมีลายมือชื่อเสร็จ บันทึกการประชุมต้องมี เช่นถ้าประชุมกลุ่มสาระภาษาไทยประชุมกันเรื่องการทำแผนบูรณาการท่านสรุปผลการประชุมว่าอย่างไรต้องเขียนมา คณิตศาสตร์ท่านประชุมกันเรื่องการทำ ผังพันไม้ท่านจะสอนทำผังท่านมี บันทึกการประชุมว่าอย่างไร ประชุมผู้ปกครองมีวาระการประชุมว่าอย่างไรบันทึกการประชุมว่าอย่างไรบันทึกไม่ใช่วาระนะครับบางโรงเรียนเวลาประเมินเอาบันทึกไปเป็นวาระเอาบันทึกไปเป็นวาระ เพราะฉะนั้นในการประเมินของจังหวัดร้อยเอ็ดนี้จะไม่มีจะไม่ปนกัน ถ้าง่วงก็หลับได้เลยนะครับผมจะไม่เพราะว่าเป็นเรื่อง ถ้าใครไม่เคยผ่านนี่ฟังไม่รู้เรื่องแน่นอน ครับท่านอย่าฝืน แล้วสุดท้ายก็คือภาพถ่าย เพราะฉะนั้นข้อ 1.1 นั้นจะมีทั้งหมด2วงเล็บครับ ถ้าทำ 1.1 ได้ตามนี้ท่านรับไป30คะแนน ในการประเมิน ยากไหมครับ ท่านรองยากไหม ตอนนี้มีครบหรือยังครับ แล้วท่านต้องสรุปออกมาใน PowerPoint ด้วยนะครับว่า ในการทำนั้น เรามีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาปี 2550 55 กี่ครั้ง 56 กี่ครั้ง ประชุมผู้ปกครองปี 55 ปี 56 เท่าไหร่ประชุมผู้บริหารประชุมคณะกรรมการดำเนินงานประชุมแต่ละกลุ่มสาระแต่ละปีก็คือเราจะดูหลักฐาน2ปี ยกเว้นโรงเรียนที่เพิ่งเป็นสมาชิกปีเดียวนะครับเราจะให้แสดงหลักฐานปีเดียว เพราะว่าท่านเพิ่งเป็นสมาชิกก็สามารถประเมินได้ปีเดียว พอเราสรุปตารางตัวนี้เสร็จแล้วก็จะขึ้นวาระของแต่ละคณะ วาระของคณะกรรมการสถานศึกษาว่าอย่างไรใส่วันที่ใส่อะไรให้เรียบร้อยมีลายมือชื่อของแต่ละคณะเป็นอย่างไร หลักฐานการมีส่วนร่วมคือบันทึกการประชุมท่านตอบตามแบบที่เขียนไว้ให้นี้นะครับมีภาพถ่ายแต่ละคณะที่สอดคล้องก็ได้คะแนนไปเขาจะมีคะแนนบอกอยู่ตามนี้ ถ้าตอบหลักฐานข้อใดข้อใดจะได้กี่คะแนนอันนี้ก็จะเป็นข้อ 1.1 ทีนี้ข้อ 1.2 ครับคือคำสั่ง คำสั่งนั้นจะมีทั้งหมด3วงเล็บ คำสั่งที่ท่านผู้บริหารนำเสนอคือมี3วงเล็บวงเล็บ1คือคำสั่งแต่งตั้งในแต่ละปีต้องระบุหน้าที่อันนี้คือคำสั่ง4ด้านครับ ท่านต้องแสดงคำสั่ง4ด้านเช่นด้านที่1นั้น ซึ่งม่วงเม็ดที่ตกก็ว่าไม่ได้ชี้แจงตรงนี้ครับว่าด้านที่หนึ่งควรเป็นท่านผู้บริหารเป็นประธาน ท่านรองฝ่ายต่างๆเป็นรองประธานหัวหน้ากลุ่มสาระต่างๆรวมทั้งการเงินเป็นคณะกรรมการดำเนินงานอยู่ในด้านที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลานำเสนอ คำสั่งในวงเล็บหนึ่งเนี่ยท่านต้องชี้ประเด็นให้ได้ว่าประธานใคร รองประธานใคร หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆท่านมาอยู่ฝ่ายการเงินท่านมาเกี่ยวข้องอย่างไร ในด้านที่หนึ่ง เหตุที่ตกก็ว่าเราไม่ชี้ประเด็นอย่างนี้ครับ และคำสั่งที่เราทำตอนนี้มันเป็นฝ่ายอย่างนี้อยู่ในคำสั่งด้านที่หนึ่งหรือไม่ถ้าไม่มีผมอยากให้ปรับนะครับ เหตุผลในการปรับก็คือว่าถ้าท่านไม่ทำอย่างนี้ท่านไม่ได้คะแนนข้อนี้ และอีกอย่างหนึ่งถ้าดูดีๆมันน่าจะเป็นไปได้ในฝ่ายนี้ที่จะต้องมาอยู่ด้านที่หนึ่ง ไม่ใช่ปรับเพื่อเอาคะแนนนะครับแต่ปรับเพื่อการทำงานให้มันง่ายขึ้น ด้านที่สองครับด้านการดำเนินงานอันนี้เนี่ยให้รองฝ่ายวิชาการเป็นประธาน เพราะว่างานนี้เป็นงานเกี่ยวกับการเรียนการสอน แล้วหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เป็นรองประธานในด้านที่สองนี้หัวหน้ากลุ่มสาระอื่นเป็นคณะกรรมการ รวมทั้งเพื่อศึกษา นะครับอันนี้คือด้านที่สอง เพราะฉะนั้นถ้าฟังผมยังไม่ชัดก็ให้ไปอ่าน
ตัวนี้ก็
ใช่
ทานโทษ
เชิญครับ
ท่านนี้ ในคำสั่งนี่ตรงนี้ fix เลยใช่ไหมสมมติว่า ด้านที่หนึ่งของผมถ้าผมจะลงที่ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา
อันนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนนอกถ้ามาอยู่ในคำสั่งของเราถ้ามันไม่ผิดระเบียบนะครับก็สามารถแสดงได้หรือเราจะทำเป็นประกาศ เพื่อให้เห็นชัดเจนว่าคณะกรรมการสถานศึกษานี่มีส่วนร่วมในด้านที่หนึ่ง แต่ถ้าเป็นคำสั่งได้ก็ชี้แจงว่าได้อย่างไร ถ้าไม่ได้มันจะเป็นประกาศอย่างไรครับ ลองพิจารณาดูเนาะ
ในด้านที่สองต้องเป็นรองฝ่ายวิชาการเท่านั้น
คือถ้าโรงเรียนส่วนใหญ่เขาจะให้เป็นรองวิชาการเนื่องจากมันเป็นการเรียนการสอนการบูรณาการนะครับซึ่งท่านรองวิชาการต้องรับรู้ว่าลูกหมวดของเราในบูรณาการอย่างไรก็ต้องเป็นคนที่รวบรวมขมวดงาน แต่อาจารย์บงการเป็นฝ่ายอื่นแล้วก็ช่วยได้ เป็นรองของรองอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับที่จะมาพูดผู้สนับสนุนในด้านที่สองนี้ แล้วด้านที่สามครับผลการดำเนินงานอันนี้เน้นหัวหน้าฝ่ายก็คือฝ่ายวัดผลประเมินผลเป็นประธาน เพราะว่าการที่เราจะดูผลการดำเนินงานฝ่ายวัดผลประมวลผลต้องขมวดภาพไว้ได้ว่า งานที่เราดำเนินงานไปเนี่ย สำเร็จหรือไม่ มีปัญหาอะไรหรือไม่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ตรงไหนมีปัญหาก็คือฝ่ายนี้ ฝ่ายธุรการอาคารสถานที่ฝ่ายอาคารสถานที่มาอยู่ตรงนี้ครับในด้านที่3นี้องค์2เราจะปลูกต้นไม้อาคารสถานที่ก็เกี่ยวข้องเราจะทำป้ายชื่อพันไม้อาคารสถานที่ก็ต้องมาดูผล ตรงนี้นะครับก็คือคณะกรรมการด้านที่3ส่วนด้านที่4ที่คุณครูส่งไปนั้นก็คือความถูกต้องทางวิชาการให้เน้นหัวหน้ากลุ่มสาระวิทยาศาสตร์เป็นประธาน หัวหน้าการงานอาชีพและเทคโนโลยีเกี่ยวกับสื่อคอมพิวเตอร์ต่างๆนี้เป็นรอง คุณครูผู้สอนที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นคณะกรรมการ เขาหมายเหตุไว้ว่า แต่ละคำสั่งนั้นให้แสดงถึงหน้าที่ของผู้ที่เป็นคณะกรรมการในโรงเรียน เช่นด้านที่1ครับบริหารจัดการคนนี้เป็นประธานมีหน้าที่อะไร คณะกรรมการชุดนี้มีหน้าที่อะไร ให้เน้นหน้าที่นะครับ ว่าท่านมีหน้าที่รับผิดชอบอย่างไร ไม่ใช่แค่บอกว่าคนนี้เป็นประธานคนนี้เป็นประธานคนนี้เป็นประธานแต่ไม่ได้ระบุหน้าที่อย่างนี้ก็ น่าจะยังไม่ผ่านนะครับ นี่คือในเรื่องของคำสั่ง ในวงเล็บ1ในข้อ 1.2 งงไหมครับในคำสั่ง 1.2 วงเล็บ1ถ้าไม่งงมาดู 1.2 วงเล็บ2ครับคือคำสั่งแต่งตั้ง5องค์ประกอบ ในนี้เขาเขียนว่า ในแต่ละองค์ประกอบ ในแต่ละองค์ประกอบนะครับแต่ละลำดับการเรียนรู้ต้องมีผู้รับผิดชอบ ซึ่งแสดงให้เห็นความสอดคล้องจำนวนนักเรียนปริมาณงานในการนำเสนอชื่อหัวหน้า จำนวนคณะกรรมการในแต่ละปี องค์ประกอบที่1 13 ลำดับ ลำดับที่1ใครเป็นประธาน ลำดับที่2ใครเป็นประธานลำดับที่3ถึงลำดับที่15 13แต่ละลำดับใครเป็นประธาน องค์ประกอบที่2มี9ลำดับแต่ละลำดับใครรับผิดชอบใครเป็นประธานและแต่ละลำดับมีหน้าที่อะไร นั่นคือคำสั่ง ต้องใส่หน้าที่เข้าไปด้วยนะครับ พระราชัยทำอย่างนี้ไหมคำสั่ง5องค์ประกอบ อาจารย์เปรมจิตอยู่ในคำสั่งที่องค์ประกอบไหน ไม่ใช่ว่าถึงวันประเมินองค์ประกอบที่5องค์ประกอบที่2ลำดับที่5การทำผังภูมิทัศน์นางเปรมจิต พอมาถามอาจารย์เปรมจิตอ้าวฉันมีคำสั่งในลำดับนี้ด้วยหรือ ได้ไหมวันนั้นครับ อย่าให้พลาดนะครับท่านอาจารย์บงการวันนั้น
แต่เราเป็น คือมีรายชื่อในแต่ละข้อ
ครับ
คนนี้เป็นประธานคนนี้เป็นรองคนนี้เป็นกรรมการคนนี้เป็นเลขา
ถูกต้องครับทุกลำดับเลย
แต่ที่เราไม่ได้คอมเมนต์ว่าประธานทำหน้าที่อะไรอันนั้นทำหน้าที่เพียงแต่เราเป็นภาพรวมว่าหน้าที่ของฝ่ายเนี้ยคืออะไร
เติม ไม่เป็นไรครับขอให้เห็นฝ่ายนั้นทั้งประธานทั้งคุณครู ใน ลำดับนั้นมีหน้าที่อะไร แต่ไม่ใช่หน้าที่กำกับดูแลติดตามกำกับดูแลติดตามทั้งหมดไม่ใช่นะครับเช่นการทำผังพันไม้มีหน้าที่อะไร การทำตัวอย่างพันไม้แห้งมีหน้าที่อะไร ต้องระบุหน้าที่เข้าไป เหนื่อยไหม เหนื่อยก็ต้องอดมันพึ่งด้านที่หนึ่งเองมันยังเหลืออีกตั้งหลายด้าน นะครับ ถ้าวันนี้ฟังผมไม่รู้เรื่องพรุ่งนี้ตามไปที่ชัยภูมินะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมบรรยายที่ชัยภูมิต่อ ทีนี้มาดู5องค์ประกอบเนาะ ทุกองค์ประกอบทุกลำดับมีเจ้าภาพมีหน้าที่มาดู PowerPoint การนำเสนอครับ เช่นคำสั่งในวงเล็บ1 4ด้านคำสั่งด้านที่1ครับด้านบริหารในการจัดการอันนี้ผมทำไว้หยาบๆนะครับท่านต้องไปเติมรายละเอียดเอาเอง ซึ่งด้านบริหารในการจัดการด้านที่1นั้นปี55เป็นอย่างไรด้านที่2การดำเนินงานใครเป็นประธานต้องชี้ประเด็นมีหน้าที่อะไร ทำสไลด์อย่างนี้ครับด้านที่3ด้านผลการดำเนินงานใครเป็นประธานในคณะกรรมการมีอะไรมีหน้าที่อะไรท่านขึ้นขอบให้เห็นชัดๆนะครับ ด้านที่4ความถูกต้องทางวิชาการ ก็จะนำโดยท่านหัวหน้ากลุ่มสาระวิทยาศาสตร์แล้วก็มีลูกทีมมีคณะกรรมการแล้วมีหน้าที่อะไรทำสไลด์ให้เห็นชัดๆเพราะฉะนั้นคำสั่งไม่ต้องตัดมาทั้งหมดนะครับท่านอาจารย์องค์การให้ตัดเอาหัวข้อแล้วก็ประธานกับคณะแล้วก็หน้าที่ ให้ใหญ่ๆไว้อย่างอาจารย์พร้อมอายุ70เท่าไหร่แล้วนะครับ75 76ท่านจะมองเห็นไหมถ้าเอาตัวเล็กๆขึ้น นี่คือท่านผู้ประเมินเรานะครับมาติวด้วยมาประเมินด้วย ถ้าตามที่ผมพูดไว้ในวันนี้เนี่ยท่านผ่านแน่นอน นะครับ มันจะขึ้นอยู่กับว่าท่านจะทำหรือไม่แค่นั้นนะครับทำได้หรือไม่ พอมาคำสั่งในวงเล็บ2 5องค์ประกอบครับยกตัวอย่างองค์ประกอบที่1 13ลำดับ แต่ละลำดับแสดงประธานคณะกรรมการแล้วก็แสดง หน้าที่บทบาทหน้าที่ องค์1องค์2องค์3องค์4องค์5นี่คือคำสั่งวงเล็บ2ส่วนเอกสารของจริงวันนั้นเดี๋ยวจะเปิดดูข้างล่าง ส่วนนำเสนอสกัดหัวข้อขึ้นมา ของจริงต้องสอดคล้องกันนะครับที่อยู่ข้างล่าง พอมาคำสั่งในวงเล็บ3ครับ เขาบอกว่าเป็นคำสั่งเพื่อศึกษา10คะแนน เพื่อศึกษานั้นเขาจะดูอะไร คณะกรรมการเพื่อศึกษาก็คือเครือหมาน้อย ต้องแต่งตั้งคณะกรรมการหนึ่งครับให้ครบตามโครงสร้างของหมาน้อย รากใครรับผิดชอบ ลำต้นใครรับผิดชอบ ใบดอกผลหมาน้อยนี่ใครรับผิดชอบ นี่คือในแบบที่หนึ่ง พอแบบที่สองครับเรื่องระบบนิเวศใครรับผิดชอบ การขยายพันธุ์การปลูกการดูแลรักษาในใครรับผิดชอบการใช้ประโยชน์ใครรับผิดชอบ นะครับก็จะมีประธานแต่ละคณะมีหน้าที่แต่ละคณะ แต่เกียรติบัตรขั้นที่หนึ่งนั้นท่านแค่นี้ยังไม่พอครับเกียรติบัตรหนึ่งท่านต้องเจาะประเด็นไว้ว่าในแต่ละคณะมีครูกี่คนที่สอนมีนักเรียนกี่คนที่เรียน นั่นแหละคือเกียรติบัตรขั้นที่หนึ่งจะเข้มข้นขึ้นอย่างนั้น ยกตัวอย่างเรื่องระบบนิเวศใครทัศวรรณ ใช้ประโยชน์ใครทัศวรรณ <laughs> รากใครทัศวรรณ สรุปแล้วทัศวรรณทั้งหมดใช่ไหมก็เป็นอย่างนั้นไม่ได้นะครับมันต้องมีแต่ละคณะต้องมีเจ้าภาพ ไอ้เพราะทัศวรรณกับอิ๋วนั่นแหละครับถึง ยังไม่ผ่าน เราต้องรู้ประเด็นให้ได้ในการประเมิน นี่คือคณะกรรมการพืชศึกษา เครือหมาน้อยของพระลานชัยตอนนี้แบ่งอย่างนี้หรือไม่ แบ่งไหมครับ
แบ่งครับ
เรื่องรากใครรับผิดชอบ
คุณฤดี